เกินคาดค่ะ
สนุกค่ะ สนุกสนุกมาก พี่ๆน่ารัก พี่เฟิร์นพี่พลอยน่ารักมาก
คณะศิลปกรรมส่วนมากก็จะมีละครออกมายิ่งใหญ่น่าประทับใจครับ แต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นแบบ มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้ครับคือเป็นการที่มีทั้งอาจารย์แล้วก็มีทั้งนักศึกษาครับแบบว่าช่วยกันร่วมกันเล่นละครเรื่องนี้ทำให้งานออกมายอดเยี่ยมมากครับ
ชอบฉาก ชอบหลายฉากค่ะ
ขอชมเลยครับคนที่จัดระบบเวที คนที่กำกับคิวอะไรต่างๆเนี่ยแบบคุณทำได้โคตรดีอ่ะดีมากๆดีมาก
หนึ่งคือถ้าเกิดเรามองเนี่ยละครเวทีทั่วไปที่จัดกันทางมหาลัยหรือทางคณะอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ปัญหาในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของโอเค เสียงในเรื่องของแสงในเรื่องของฉากทุกอย่างผมว่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในส่วนส่วนตรงนี้ถือว่าครบแล้วก็ดี
ครับเพราะว่าทุกอย่างฉากหรือว่าไฟนักแสดงเองเนี่ยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ฉะนั้น
รวมถึงเครื่องแต่งกาย perfect มาก จะบอกว่าคุณทำการบ้านดีมาก เครื่องแต่งกาย ความคิดสร้างสรรค์ performance แล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เล่นกับฉาก แสงสีเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ทำให้รู้สึกอินได้ นี่อ่ะคุณเปลี่ยนหอประชุมศรีบูรพาให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นดินแดนแฟนตาซีได้เฮ้ยอันเนี้ยตรงเนี้ยเข้าใจคิด เข้าใจคิดหน่อยแบบปรบมือให้เลยว่าถ้าสมมติแบบป๊อปถ้าไม่ชอบเนี่ยป๊อปจะไม่พูดชม อันเนี้ยชอบจริงๆยิ่งใหญ่อลังการแล้วพอถ่ายรูปมาแบบเฮ้ยมันเจ๋งความคิดสร้างสรรค์จินตนาการแล้วแบบเป็นแฟนตาซีที่สมบูรณ์แบบ
ถ้าเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ต้องมีการเมืองเข้ามาสอดแทรก อันนี้ถือว่า ธรรมศาสตร์ตัวจริง
เนื้อหาก็สร้างสรรค์ดีค่ะ ก็เนื้อหาจะเน้นพูดเกี่ยวกับความดีพูดเกี่ยวกับการรักษาธรรมชาตินะคะสนุกสนานแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีด้วย
เอ่อคนดี ทำยังไงไปอยู่ที่ไหนก็ ย่อมจะมีความดีแสดงออกมาให้ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออยู่ในที่ที่แบบคนที่แบบ คิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีเล่ห์เหลี่ยมยังไงก็แล้วแต่แต่ความดีก็ยังชนะ เรียกว่ารอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายได้
ประทับใจทุกอย่างการแสดงของตัวละครทุกตัวนะถึงหมดตัวละครแสดงไม่ยัดเยียด
ชอบชอบพี่นัทมากเล่นได้ดีมาก ชอบเพื่อนพยายมค่ะ ค่ะ ชอบชอบพี่พลอยอะค่ะ
ชอบตอนที่ปอหนูชอบตอนที่ปอพูดแล้วค่ะชอบฉากที่ที่อยู่ในนรกและและผมชอบตัวที่มันไอ้หน้ากากที่มันเป็นผู้ชายอ่ะ
มีความแปลกใหม่มีไอเดียแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาจากที่อื่น
แปลกใหม่ น่าสนใจ
ดีมากค่ะ
บัตรห้าร้อยไม่แพงหรอกครับ เพราะว่าคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณไม่เคยดู
ไปดูเลย ไปดูเลยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้
เขาเรียกว่าคุ้มค่าอย่างสุดๆ
จริงออกมาดีจริงๆป๊อปเป็นคนดูละครเวทีเยอะนะ แล้วป๊อปชอบศาสตร์นี้มาก แล้วสอบผ่านนะ คุณทำทุกปีนะครับ ทุกปีทำไปเลยทุกปีครับ
ถ้ามีอีกก็จะมาดูอีกค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าละคร Spook นะครับ ก็อาจจะบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าคณะศิลปกรรมเนี่ยมีละครครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาดูครับเพราะว่าเป็นงานเป็นผลงานที่มีคุณภาพของทั้งอาจารย์และก็นักศึกษาของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ